บทที่ 24 ณ ท่าอากาศยานดอนเมือง เวลาประมาณ 10 นาฬิกา รถเบนซ์ประจำบ้านคันที่ดีที่สุดสำหรับบ้านพวงแข ซึ่งไม่ใช่คันที่เคยพาแม่ครัวไปตลาด นายแผนเป็นคนขับ นำอ้อมเข้าไปจอดเทียบทางบันไดด้านหน้า เด็กหญิงสาวซึ่งนั่งคู่กับนายแผนรีบลงโดยไวเพื่อไปเปิดประตูรถให้คุณหญิงนรราชภักดีก้าวลงมา ตอนก้าวลงรู้สึกว่าท่านก้าวไม่สู้ถนัด วรุณยุพาต้องช่วยพยุงให้ก้าวลงรถถนัดถนี แต่ท่านได้ใช้สายตามองอย่างพอใจแทนคำพูด พอก้าวขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย นายสมภพผู้ดูแลผลประโยชน์ซึ่งล่วงหน้ามาก่อนแล้วก็ปราดเข้ามารับหน้า เขาเรียนท่านว่า วันนี้คนมากเหลือเกินครับ ส่วนมากมาส่งหม่อมเจ้าอะไรองค์หนึ่งที่จะไปเป็นทูต พวกกระทรวงต่างประเทศก็มี ที่มารับญาติพี่น้องก็มี เต็มไปหมด ที่จริงแผนควรจะจอดรถให้ท่านลงทางด้านนั้น ซึ่งเป็นด้านสำหรับคอยรับคนกลับมา คุณหญิงยิ้ม แผนกับฉันก็คงโง่พอๆกัน คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ หลังจากมาส่งสบายเขาคราวนั้น ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนแปลงกันอย่างไง แล้วหันมาทางวรุณยุพา แม่นี่ก็อีกคน เกิดมาไม่เคยเห็นดอนเมือง สมภพมองมาทางวรุณยุพา เขาเกือบไม่เชื่อว่านี่คือเด็กกระโปโลที่คุณหญิงอุปการะไว้ และคนที่เขาหาโรงเรียนให้ โอ้โห เกือบจำไม่ได้ นึกว่าใครเสียอีก เขาอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาดังๆ จริงครับท่าน เมื่อกี้ผมหันมามองหน้า นึกว่าคุณหญิงออนเกษมเสียด้วยซ้ำ วรุณยุพายิ้มเรื่อยๆ เห่าจะกินหัวเราแล้วสิ มีคนตาฝาด มองเห็นรัศมี มีหม่อมราชวงศ์นำหน้า หม่อมราชวงศ์วรุณยุพา น่าขัน คุณหญิงยิ้ม ก็เขาสวมเสื้อที่คุณหญิงให้เขานี่ หมูหมาเห่ากันเกลียว ตั้งแต่จะขึ้นรถ ท่านว่า พอเมื่อวรุณยุพาแต่งตัวเสร็จ ออกมาคอยที่บันไดตึก สุนัขพันธุ์ไทยที่เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆไว้ในบ้าน มันเห่าโครมเลย พอดีคุณหญิงแต่งตัวเสร็จเดินออกมา ท่านยังไม่ หันมองว่าเห็นวรุณยุพา ถามแจ๋วว่า หมามันเห่าอะไรแจ๋ว เด็กหญิงจรุนศรีหัวเราะ มันเห่าพี่วรุณเจ้าค่ะ เอ๊ะ อยู่มาตั้งนาน ทำไมเพิ่งมาเห่ากันวันนี้ เขาแต่งตัวสวยเจ้าค่ะ ไอ้โขเลยจำไม่ได้ ไหน แต่งตัวยังไง อยู่ไหนล่ะ ท่านถามพลางเหลียวหาตัว มิรุงรังเป็นคนบ้าหรือหมามันถึงเห่า วรุณยุพาซึ่งหลบหน้าซ่อนอยู่ข้างกระถางไม้ต้นไม้หน้าตึกค่อยๆเลื่อนตัวออกมาให้ท่านเห็นด้วยท่าทางอันเหนียมอายพอท่านเห็นท่านก็ยิ้มนึกขำเปรยว่า มิน่าล่ะไอ้โกมันถึงจำไม่ได้ คุณหญิงเธอให้หรือชุดนี้น่ะ เจ้าค่ะ ขณะที่นั่งรถมาตามทางคุณหญิงเฝ้าพิจดูเด็กสาวที่ท่านอุปการะเลี้ยงดูไว้เพราะบังเอิญไม่ได้คิดฝันว่าเด็กคนนี้จะหมดจดงดงามขึ้นเมื่อได้รับการตกแต่งให้ดี ก็ดีไม่มากเพียงแต่สวมเสื้อกระโปรงชุดกลางเก่ากลางใหม่ของคุณหญิงออนเกษมซึ่งเจ้าของเก่าได้แนะนำให้แก้ไขให้เข้ารูปพอดีตัวทำให้ดูผุดผาดน่ารักมากขึ้น เมื่อเด็กคนนี้มาใหม่ขี้ใครยังจับดำข้างหูใกล้แก้มผมเผ้าไม่น่าดู เดี๋ยวนี้ความสกปรกหมดไปแล้วผิวพรรณเกลี้ยงเกลาความเป็นสาวและการกินอยู่ดีมีการอบรมที่ถูกต้องทำให้ราวกับเป็นคนละคนทีเดียว ถ้าเราเลี้ยงเด็กเด็กของเราดีขึ้นคนเลี้ยงก็พอใจ ท่านนึกเช่นนี้ ถ้าเขาเลวลงเราก็ไม่สบายใจ ผู้คนมากมายเดินไปมาขวักไขว่ บ้างก็แต่งตัวโก้คล้องพวงมาลัยเต็มคอบ้างก็เป็นชาวต่างประเทศแขกฝรั่งและจีน วรุณยุพาออกจะตื่นเต้นมากพอดูเสียงเครื่องบินกระหึ่มก้องอยู่ตลอดเวลาคละผสมกับเสียงประกาศเรียกผู้โดยสารเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทย บ้างก็ยืนเข้าแถวให้ช่างภาพถ่ายรูปยิ้มเล็กยิ้มน้อยบ้างก็หันหน้าเศร้ามีน้ำตาคลอสมภพแนะนำคุณหญิงให้ท่านเดินไปทางโน้นวรุณยุพาก็เดินตามไปด้วยคุณหญิงส่งกระเป๋าถือของท่านมาให้ถือเดินหลีกผู้คนมาได้สักครู่ก็สวนทางกับนางวรีศรีสุรัตน์ หล่อนไม่ทันเห็นวรุณยุพาแต่เห็นคุณหญิงก่อนวรีหยุดยกมือไหว้คุณหญิงถามท่านว่า คุณหญิงมาส่งใครคะ แล้วทันทีตาก็เหลือบมาพบวรุณยุพายืนบังอยู่ข้างหลังท่าน หล่อนเบิกตากว้างเกือบจะร้องว่า นี่มันตัวเราเมื่อสาวๆนี่นะ แล้วทันทีก็ฉุกได้คิด คุณหญิงจะตอบอย่างไรไม่สนใจฟังเดี๋ยวหลังไปทางกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งในกลุ่มนั้นมีนเรศรวมอยู่ด้วยเขาแต่งชุดสีเทาเข้มแต่บังเอิญนเรศกำลังสนทนากับคนอื่นอยู่ เปล่า ฉันมารับหลานชาย คุณวรีล่ะ มาส่งใคร ประโยคแรกหล่อนไม่ได้ยิน ต้องหันกลับมาย้อนถาม ให้คุณหญิงตอบอีกหน ประทานโทษค่ะ เสียงคนพูดเอะอะไปหมด ฟังไม่ได้ยิน และเมื่อคุณหญิงบอกซ้ำอีก หล่อนจึงบอกว่า มาส่งท่านอิราวัตกับหม่อมค่ะ ท่านจะเดินทางไปเป็นผู้ช่วยทูตที่ฟิลิปปินส์ หลานชายท่านจะมาวันนี้เหมือนกันหรือคะ ขณะถามตามองดูวรุณยุภา ซึ่งเจ้าตัวทำเฉยเมย มองดูโน่นดูนี่ ไม่ยอมไหว้ วรีนึกในใจว่า ลูกแม่ วันนี้สวยมาก ใจหนึ่งก็ภาคภูมิใจ ใจหนึ่งก็เศร้าระคนกันจนบอกไม่ถูก ถ้าอยู่กับแม่ ลูกคงจะสวยงามยิ่งกว่านี้ได้ เชิญคุณวรีเถอะ ฉันจะไปคอยอยู่ทางโน้น ค่ะ เชิญเถอะค่ะ คุณหญิงออกเดินนำตรงไป มีสมภพและวรุณยุภาตามติดๆไปทางหลัง ผ่านสุภาพบุรุษในชุดเทาเข้ม บังเอิญเหลือบมาเห็นเด็กสาววรุณยุภา ชะงัก ตื่นเต้น เมื่อกี้เขาก็พบวรี หล่อนมาส่งท่านชายเหมือนกัน แล้วนี่เด็กหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งใบหน้าเหมือนกับวรี เมื่อตอนสาว ตอนพบกันที่ปีนังไม่มีผิด นเรศสะดุ้ง วาบ ชาไปหมดทั้งตัว เขาจ้องมองดูเด็กสาวคนนั้น จนกระทั่งเดินผ่านไป เขาขอโทษผู้ที่กำลังสนทนาด้วย ก่อนจะออกเดินตามไปห่างๆ โดยที่เธอไม่รู้ตัว จึงรู้ว่าเด็กสาวมากับผู้หญิงแก่ๆ ท่าทางเป็นผู้ดีเก่าคนหนึ่ง ซึ่งคงจะมียศศักดิ์อัครฐาน ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา เพราะสังเกตว่ามีคนรู้จัก ทักทาย น้อมไหว้อย่างเคารพไปตลอดทาง อ้าว นเรศ จะไปไหนล่ะ พบกับวรีแล้วหรือ เธอมาส่งผมเหมือนกัน ผู้ที่ทักคือหม่อมเจ้าอิราวัตวิษณุ ในชุดเดินทางแวดล้อมด้วยข้าราชการต่างประเทศที่มาส่งเสด็จ พบแล้วกระหม่อม นี่กระหม่อมกำลังเดินตามเด็กคนหนึ่ง หน้าเหมือนวรีไม่มีผิด เขากระซิบกระซาบทูลตื่นเต้นจนเสียงสั่น ไหน หมายความว่าลูกคุณงั้นเหรอ ท่านชายเหลียวหารอบองค์ โน่นกระหม่อมเห็นทางหลังเดินไปไวๆ แล้ววลีล่ะเขาเห็นหรือเปล่า แหมเสียใจเหลือเกินที่มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นในเวลาที่ผมกำลังจะออกเดินทางเสียด้วย ไม่มีโอกาสจะได้คุยกันเรื่องนี้อีก อ๋อ ฝ่าบาท แขกที่มาส่งคนหนึ่งเข้ามาทักท่านชายทำให้ท่านพูดค้างและนเรศก็ถือโอกาสเดินไปตามทางที่เด็กสาวมุ่งหน้าไปทางนั้น เขาเห็นสุภาพสตรีผู้ดีมีอายุหยุดทักทายกับครอบครัวหนึ่งมีสามีภรรยาและเด็กวัยรุ่นหนุ่มท่าทางเป็นจิ๊กโก๋เอาเรื่องเขาก็หยุดบ้างตาจับอยู่ที่เด็กสาวรุ่นตลอดเวลา และเมื่อเห็นทั้งหมดก็ชวนกันนั่งลงที่เก้าอี้ยาวสำหรับรอคอย เขาก็นึกถึงวรีได้ทันใด การมาส่งเสด็จท่านชายไม่สำคัญเสียแล้ว วรีศรีสุรัตน์กำลังยืนสนทนาอยู่กับหม่อมศรีสะอางชายาของท่านอิราวัตหล่อนพยายามทำใจให้สงบแต่มันก็สงบไม่ได้เมื่อหล่อนเห็นนเรศเดินตรงเข้ามาใจเต้นแรงและเร็วท่าทางเท่านั้นที่วางเฉยคล้ายไม่สนใจใครเลยแม้แต่น้อย นเรศมองดูวรีแต่หล่อนไม่มองดูเขา หม่อมศรีสะอางก็เลยต้องพูดว่า เมื่อกี้ลืมถามคุณนเรศไปว่า มาดามของคุณไม่ได้มาหรือ เขากลับไปเยี่ยมแม่เขาที่กัวลาลัมเปอร์ตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วครับนี่ก็เกือบจะได้เวลาเครื่องบินจะออกแล้ว ผมว่าเราไปทางโน้นดีกว่า แล้วหันไปทักวรีอย่างเจือนๆว่า ยินดีที่ได้พบคุณอีกวรี ขอบคุณ วรีกระแทกเสียง หม่อมศรีสะอางมองหน้าเขาทั้งสองแล้วก็อมยิ้ม พอดีมีเสียงประกาศของสถานีให้ผู้ที่จะโดยสารเครื่องบิน SAS ไปรับหนังสือเดินทางได้ทุกคนจึงพากันออกเดินมุ่งหน้าตรงไปยังจุดจุดนั้นนเรศออกเดินไปใกล้วรีในโอกาสที่หยุดกล่าวคำอำลาผู้มาส่งอื่นๆแอบกระตุกมือหญิงซึ่งครั้งหนึ่งเป็นที่รักของเขาเบาๆเมื่อหล่อนหันมามองเขาบอกว่า เมื่อกี้ฉันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหน้าเหมือนเธอเมื่อสาวๆอย่างกับแกะ เธอเห็นหน้าหรือเปล่าวลี วลีสบตาเขาอย่างแค้นๆเห็น แต่จะประหลาดอะไรในเมื่อคนเราอาจจะเหมือนกันได้ แล้วก็เมินไปทางอื่นเสีย เหตุการณ์ตอนนั้นชุลมุนวุ่นวายครั้งสุดท้ายที่ท่านอิราวัตสัมผัสพระหัตถ์กับนเรศท่านรับสั่งว่า จดหมายเล่าเหตุการณ์ไปให้ผมรู้บ้างนะ ลาก่อน ลาทุกคนครับขอบพระคุณมากที่กรุณามาส่งผมและศรีสะอาง วรียืนชะเง้อดูท่านและชายาจนลับตา หลังจากนั้นก็เหลียวหานเรศไม่พบตัวเขาปรากฏอยู่ณที่นั้น เท้าทั้งสองหลีกผู้คนซึ่งมาส่งท่านชายและผู้โดยสารอื่นๆมุ่งตรงไปที่นั่งพักคอย รับผู้ที่กลับมาคุณหญิงพวงแขนรราชภักดียังนั่งอยู่ที่นั่นมีวรุณยุพานั่งห่างออกไปอีกแถวหนึ่งส่วนข้างๆคุณหญิงมีสตรีท่าทางหน้าตาแปลกอายุเลยกลางคนนั่งคุยอยู่เดียวด้วยหล่อนจึงตรงเข้าไปหาคุณหญิงท่านทักว่า ท่านชายที่คุณมาส่งน่ะ เสด็จไปแล้วหรือ ไปแล้วค่ะเมื่อกี้นี้เอง วรีตอบ คุณหญิงขยับที่นั่งให้ คุณหญิงขยับที่ให้วรีนั่ง นั่งคุยด้วยกันก่อนสิถ้ายังไม่รีบกลับ อ๋อวรีคุณรู้จักกับคุณนายรอนรานทยานรบสิคะ ท่านเป็นแม่ยายของพ่อจิตมารับลูกสาวเหมือนกัน นี่คุณนายวรีศรีสุรัตน์ค่ะ วรีไหว้ก่อนเพราะอ่อนอาวุโส นึกว่า นี่หรือแม่ยายคุณอนุจิตท่าทางไม่เลว ส่วนคุณนายจำปารอนรานทยานรบรับไหว้ตามองเห็นแหวนเพชรเม็ดใหญ่ประมาณ7 กะรัตบนนิ้วมือของวรีซึ่งมีประกายแวบเป็นที่น่าสนใจ รับไหว้ปากบอกว่า ยินดีค่ะที่ได้รู้จัก แต่แล้วนึกอะไรขึ้นมาได้มองหาวรุณยุพาเห็นนั่งห่างๆปากไวถามว่า คุณเป็นแม่ของหนูคนนั้นเหรอคะ หนูที่มาอยู่กับคุณหญิง วรีหน้าแดงแล้วก็ซีดไม่ทราบจะตอบอย่างไรเพราะนึกไม่ถึงว่าจะได้คำถามเช่นนี้ แต่คุณหญิงก็ช่วยแก้ให้ทันใจเหมือนกัน ท่านยิ้มตอบแทนว่า ไม่ใช่หรอกค่ะ นั่นเด็กของดิฉันได้มาจากลพบุรีบังเอิญหน้าตาคล้ายกันมากมีคนทักหลายคนแล้วเรื่องเหมือนคุณวรีนี่ นางรอนรานทยานรบหันไปมองทางวรุณยุพาอีกครั้งย้ำว่า เหมือนจริงๆนะคะเหมือนจนอีฉันคิดว่าเป็นแม่ลูกกันเสียอีก ก่อนที่จะมีการพูดจาอะไรกันต่อไปสุภาพบุรุษหนึ่งนายวัยเดียวกับอนุจิตนรราชภักดีแต่งกายดีเรียบร้อยก็เข้ามาค้อมตัวไหว้คุณหญิงถามท่านว่า คุณป้าคงมารับอนุจิตผมเพิ่งได้รับจดหมายจาก คุณป้าคงมารับอนุจิต ผมเพิ่งได้รับจดหมายจากเขาเมื่อวานนี้เองว่าจะมาวันนี้ คุณชายกิตติพงษ์ใช่ไหมคุณ คุณหญิงขยับแว่นมองอย่างสงสัยไม่แน่ใจ ใช่ครับผมกิตติพงษ์เพื่อนอนุจิต แหม นี่ถ้าคุณชายไม่มาทักก่อนป้าก็จำไม่ได้ไม่ได้พบกันเสียนานสบายดีเหรอคะโอ้โห สูงและหนุ่มขึ้นจนผิดตา ผมเพิ่งกลับจากสหรัฐเมื่อเดือนก่อนไม่ได้อยู่กรุงเทพครับคุณป้าแต่จดหมายติดต่อกับอนุจิตเขาเสมอ ได้ทราบว่าเขาแต่งงานแล้วที่โน่น คุณหญิงเกรงว่าถ้าไม่แนะนำให้เขารู้จักกับคุณนายรอนรานเสียก่อนคงจะไม่เข้าที เลยรีบบอกว่า จ้ะเขาแต่งงานแล้วนี่คือคุณแม่ของจุฑารัตน์เมียพ่อจิต เขาร้องอ๋อ แล้วก็โน้มตัวลงไหว้คุณนายจำปารับไหว้ถามว่า คุณเป็นเพื่อนพ่อจิตหรือคะ คุณหญิงมองหน้าคุณนายจำปาสะดุดหูในคำว่าพ่อจิตเพราะเคยได้ยินคุณนายจำปาเรียกหลานชายของท่านว่าคุณอนุจิต มาแต่ก่อนแต่ทำไมวันนี้จึงเรียกว่าพ่อจิตก็ทราบไม่ได้และการทักทายระหว่างท่านกับกิติพงษ์เมื่อสักครู่ก็รู้แล้วว่าเขาเป็นเพื่อนของอนุจิตไม่น่าจะย้อนถามอีก แต่ชายหนุ่มก็ตอบอย่างเรียบร้อยว่า ครับ คุณหญิงก็เลยแนะนำว่า เธอเป็นหม่อมราชวงศ์ค่ะหม่อมราชวงศ์กิติพงษ์เทวมิตรเป็นเพื่อนกับหลานชายตั้งแต่เล็กๆอยู่โรงเรียนเดียวกัน เป็นหม่อมราชวงศ์เชียวหรือคะ แหม คุณนายจำปารอนรานทยานรบอุทานเบาๆหน้าตาตื่นขณะนั้นเองเสียงเครื่องบินแบบไอพ่นก็กระหึ่มดังใกล้เข้ามา หม่อมราชวงศ์กิติพงษ์เทวมิตรซึ่งกำลังมีสีหน้าเหนียมก็เลยรีบบอกว่า ถ้าจะมาแล้วครับเรือบินเข้าตรงเวลาพอดี ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดู เราต้องไปคอยดูเขาตรงนั้น อีกนานค่ะกว่าจะออกมาได้ วรีพูดขึ้นบ้างเปรยๆแรกๆทีเดียวตั้งใจจะกลับบ้านก่อนแต่เมื่อมานั่งฟังเขาพูดกันและใกล้ๆวรุณยุพาหล่อนก็เลยเปลี่ยนใจอยากจะคอยดูหลานชายคุณหญิงกับภรรยาของเขาสิว่าหน้าตาเป็นอย่างไร หล่อนรู้จากราตรีว่า นายอนุจิตผู้นี้เป็นทายาทคนเดียวของคุณหญิงเพราะท่านไม่มีบุตรลูกสาวของหล่อนอยู่กับคุณหญิงหล่อนก็ควรมองดูไว้บ้างว่าทายาทของท่านจะเป็นคนชนิดใด คุณหญิงพวงแขลุกขึ้นยืน ท่านว่า ไปคอยดูเขาตรงนั้นก็จะดี ไปไหมคะ คุณวรี คุณก็เลยยังไม่กลับสินะ ค่ะ ไหนๆก็มาแล้ว ก็ได้อยู่เป็นเพื่อนท่านด้วย วลีลุกขึ้น ตามมองไปทางวรุณยุภา เห็นมองโน่นมองนี่ ตามประสาเด็กไม่เคยออกนอกบ้าน หนูวรุณยุภา ไปโน่นกันเถอะจ้ะ ท่านไปแล้ว กอดกระเป๋าถือคุณหญิงไว้แน่น ราวกับกลัวว่าจะมีคนร้ายเข้ามาฉกชิง วรุณยุภาลุกขึ้นเดินตามไปทางหลัง วรีชะลอเดินช้าลงมาจนคู่กับลูกสาว ชมว่า วันนี้หนูใส่เสื้อสวย ใครเย็บเสื้อให้จ๊ะ คุณหญิงออนเกษมให้ดิฉันค่ะ นึกจะไม่พูดค้าขาด้วย แต่ท่าทางที่วรีทักทายอย่างมีไมตรีจิตทำให้ต้องรีบตอบ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณหญิงท่านจะเทศนาเราอีก สวยมาก วันนี้หนูสวยจนแทบจะจำไม่ได้ งั้นเหรอคะ เมื่อตอนจะมานี่ไอ้โกมันเห่าอย่างแจ่มใส เด็กสาวตอบเงยหน้าหัวเราะเบาๆ ไอ้โกน่ะ สุนัขหรือ ค่ะ สุนัข มันเห่าใหญ่ เพราะจำไม่ได้ วรุณยุภาหัวเราะหึ่หนูชอบสุนัขมากหรือจ๊ะ ที่บ้านมี วันหลังจะเอาลูกมันตัวเล็กๆมาให้ เอาไหม วรีพยายามจะหาเรื่องพูดและเอาใจลูกสาว ชอบค่ะ แต่คุณนายวรีคะ ดิฉันเองยังเอาตัวไม่รอดเลย แล้วจะเลี้ยงสุนัขเห็นจะไม่ได้หรอกค่ะ ขอบคุณมาก วรุณยุภาทำหน้าประหลาด อยากได้ก็อยากได้ แต่นึกถึงฐานะของตัวเองแล้วก็อ้ำอึ้งเสียดาย ดิฉันคงไม่มีปัญญาจะเลี้ยงมันแน่ๆ ฉันจะเอาไปให้คุณหญิง แล้วหนูรับอาสาเลี้ยงมันสินะจ๊ะ วรีพูดแนะทางให้ แต่ใจคร่ำครวญว่า โถ ลูกแม่ ดิฉันไม่ทราบว่าคุณหญิงท่านจะชอบหรือไม่ชอบนี่คะ วรี เสียงชายคนหนึ่งเรียกชื่อเบาๆ แทรกเข้ามาเมื่อไหร่ไม่ทราบ วรีใจหายวูบเมื่อจำเสียงได้ มองดูหน้าวรุณยุพานิดหนึ่ง และมองดูเขาอย่างปึงชา ผมนึกว่าคุณไปแล้ว จะกลับหรือยัง เอารถมาหรือเปล่า ถ้าเปล่าผมจะไปส่ง เขาพูดกับวรี แต่ตามองดูวรุณยุพา ทำยิ้มยิ้ม นี่ลูกสาวคุณเหรอ ทำไมไม่แนะนำให้รู้จักลุงบ้าง ดิฉันไม่ใช่บุตรคุณวรีหรอกค่ะ วรุณยุพาตอบแทน ดิฉันเป็นเด็กคนใช้ของคุณหญิงพวงแข ขอโทษนะคะ คุณหญิงท่านมองหาดิฉัน บางทีท่านจะต้องการกระเป๋าของท่าน คุณหญิงพวงแขมองหาวรุณยุพาจริงๆ เพราะเป็นห่วงว่าจะเดินไถลไปทางอื่น แต่เหลียวมาก็พบยืนอยู่กับวรีและชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งท่าทางดี ท่านพยักหน้าเรียกวรุณยุพาเข้ามาใกล้ ขอกระเป๋าเถอะ นั่นคุณวรีเขายืนพูดกับใครนะ ส่งกระเป๋าให้ท่านก่อนตอบ ใครก็ไม่ทราบเจ้าค่ะ เขาตู่ว่าดิฉันเป็นลูกคุณวรี เขาเรียกตัวเองว่าลุงเจ้าค่ะ คุณหญิงมองดูเขาอีกแวบ แล้วก็หันกลับ เพราะหม่อมราชวงศ์กิติพงษ์เทวมิตรร้องว่า นั่นไงครับ อนุจิต โอ้โห ผอมและแก่ลงพอแรง คนใส่ชุดสีน้ำตาลเข้ม สวมแว่น นั่นแหละครับ เขาละกำลังจะลงจากรถ เดินเข้ามาในห้องนั้นแล้ว